ข่าวทุกคน แรงอันดับหนึ่งนะครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อรายได้วันแรกเนี่ยทะลุ 6.5 ล้านบาทนะครับโอ้โห ก่อนอื่นครับทุกคนต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้สร้างอย่างบอสโจยมนินทร์ครับและทีมผู้บริหารทุกคนเลยทีเดียวครับทุกคนมีคนออกมาวิเคราะห์นะครับว่าท่านหนังเนี่ยรายได้วันแรกเริ่มต้นที่5ล้าน100ล้านครับทุกคนมีแน่นอนครับแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆครับทุกคนเชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยบางคนยังไม่ได้เข้าไปชมในโรงภาพยนตร์ครับรอวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนครับเมื่อวานนี้เปิดตัวไปวันแรกเข้าฉายเป็นวันแรกทั่วประเทศนะครับคนนี้คือโอ้โหหลั่งไหลกันเข้าไปชมภาพยนตร์คายอ้อกลายเป็นคายอ้อกระแส fever ไปโดยปริยายครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคน
กาศหน้าโรงหนังนะคะเนี่ยดูนะคะผู้คน กำลังเข้าเลยค่ะดูค่ะอันนี้หนังกำลังจะเริ่มฉายแล้วนะคะ
ทุกโรงหนังครับทุกคนก็จะมีคำว่าแน่นแล้วก็แน่นจริงๆครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคน
ทุกคนดูนะทุกคน คนเยอะมากเลยค่ะนะคะใครยังไม่มารีบมานะคะ
และตอนนี้ทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับนำทีมน้องหญิงเพชรบ้านแพงและทีมนักแสดงคายอ้อครับก็เดินสายโปรโมทภาพยนตร์กันอย่างต่อเนื่องวันนี้เห็นบอกว่าเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองนั่นเองครับทุกคนและทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเมื่อวานนี้ภาพยนตร์คายอ้อโคตรดีครับทุกคนหลอนนะครับแล้วก็ได้คติได้ข้อคิดและยิ่งวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้นะครับทุกคนบอกว่าขนลุกขนชันกันหมดเลยเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคืออ้อดีที่สุดนะครับในหนังเรื่องนี้สายตาของตัวร้ายนี่คือบ่งบอกมากๆเลยว่าอุ๋งอิ๋งคืออ้อดีนั่นเองครับอยากให้ทุกคนไปชมกันครับทุกคนไปร่วมสร้างปรากฏการณ์กันอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้อุ้มข่าวกระแสเนี่ยก็มีโอกาสไปเจอกับพี่น้องชาวบ่อวินนะครับศรีราชาจังหวัดชลบุรีบางคนเนี่ยมารอตั้งแต่บ่ายโมงตรงกันเลยทีเดียวครับทุกคนเพื่อที่จะมารอบัตรนะทุกคนแล้วก็บางคนมาไม่ทันคือซื้อบัตรในช่วงกลางดึกเรียกได้ว่าคนแน่นทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ทุกรอบจริงๆนะครับแล้ววันนี้ครับทุกคนก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านครับที่ออกมาร่วมสร้างปรากฏการณ์แล้วก็ร่วมเหมาโรงภาพยนตร์ครับให้กับจังหวัดนั้นๆเนี่ยอย่างเช่นวันนี้นะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับอย่างท่านสทจันแล้วก็ประธานสวัยครับเหมาหนังคายอ้อ2รอบกันเลยทีเดียวครับทุกคนเวลา
มาเลยค่ะปัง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 คายอ้อค่ะดูผู้คนนะคะ
19:20 น.และ 21:30 น.ครับทุกคนที่จังหวัดสมุทรสาครเซ็นทรัลมหาชัยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้วันนี้สามารถเข้าไปรับบัตรกับเจ้าหน้าที่ในโรงภาพยนตร์กันได้เลยครับทุกคนโอ้โหนะฮะร่วมสร้างปรากฏการณ์ร่วมกันจริงๆครับทุกคนเราเห็นความทุ่มเทนะครับของบอสโจยมนินทร์แล้วก็ทีมงานเนี่ยเรารู้เลยว่านะครับทุกคนเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับที่จะได้รับคำชมและทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับแสดงดีกันหมดเลยได้รับคำชมเยอะมากๆจากที่มิ่งข่าวกระแสได้สัมผัสเมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่แค่ แฟนคลับหมอลำเท่านั้นที่ไปรับชมนะครับก็จะมีโอ้โหเยาวชนต่างๆเนี่ยครับทุกคนวัยรุ่นต่างๆที่อยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วต้องบอกว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเยอะมากจริงๆครับทุกคนที่เข้าไปรับชมนะครับแล้วก็ในวินาทีที่น้องร้องเพลงเพชรชาวดินในจอโรงใหญ่เนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขนลุกขนชันมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ส่งกำลังใจแล้วก็ไปออกไปสร้างปรากฏการณ์เยอะๆหลายคนบอกว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ทุกคนเนี่ยจะแน่นโรงภาพยนตร์แน่นอนและซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้จองเนาะคือ walk in เข้าไปชมกันเลยทีเดียวนะครับแต่จริงๆเนี่ยก็อยากจะให้จองก่อนเนาะเพราะว่าจะได้ชมภาพยนตร์ที่อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะตรงพื้นที่ที่เหมาะสมกับตัวเองเพราะฉะนั้นรีบไปจองโรงภาพยนตร์กันเลยครับทุกคนบางคนนั่งขอบบางคนนั่งหน้าอะไรเงี้ยคือเมื่อวานนี้เราเห็นแล้วว่าคือคนที่ไม่ได้จองอ่ะอาจจะได้พื้นที่ที่แบบอาจจะไม่ได้แบบชมแบบเต็มอิ่มสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนจองเข้าไปก่อนเยอะๆครับทุกคนในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆคนแล้วก็ทุกโรงภาพยนตร์จริงๆวันนี้เจ้าหน้าที่คือทำงานหนักกันมากแล้วก็หลายคนคือบอกว่าอุ๊ยได้เพิ่มรอบไปแล้วหลายโรงภาพยนตร์นะครับไปร่วมสร้างปรากฏการณ์กันเยอะๆครับทุกคนและวันนี้อยากจะบอกว่าทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีชมภาพยนตร์ฟรีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับจะเป็นน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่จะไปร่วมแจกบัตรภาพยนตร์ครับที่ห้างโรบินสันจังหวัดร้อยเอ็ดครับอันนี้เป็นเหมาโรงภาพยนตร์โดยคุณหมอไมค์นะครับ
อย่างเช่น
My Music Record นั่นเองครับทุกคนรับบัตรชมภาพยนตร์คายอ้อกับน้องโซเฟียที่หน้างานได้เลยนะครับวันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับทุกคนโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกคนมาร่วมสร้างปรากฏการณ์กันจริงๆนะครับไม่เกินจริงเลยทีเดียวครับทุกคนปังมากๆนะครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อสุดยอดจริงๆนะครับอยากจะให้ทุกคนไปร่วมสร้างปรากฏการณ์ด้วยกันเนาะที่โรงภาพยนตร์วันนี้ครับทุกคนไปชมอุ๋งอิ๋งไปชมพ่อโจไปชมนักแสดงทุกคนรับรองว่าได้คติสอนใจแน่นอนเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศที่มิ่มข่าวกระแสสัมภาษณ์ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ที่บ่อวินนะครับ
เย้ทุกคนครับและตอนนี้นะครับอุ้มข่าวกระแสก็อยู่ที่ SF Cinema ครับบ่อวินโรบินสันศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับทุกคนนี่คือบรรยากาศที่ท่านผู้ชมนะครับมารอชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับวันนี้เป็นปฐมฤกษ์วันแรกเลยที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ชมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ นี่โอ้โหมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย <laughs> คือทุกคนต้องบอกว่ามาตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะคือพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับที่มารอชมภาพยนตร์คายอ้อในตอนนี้นะครับ เห็นไหมฮะแฟนคลับคายอ้อถึงอยากชมหนังคายอ้อครับ
อ๋อ ชอบดูลูกสาวอุ๋งอิ๋ง
นี่แฟนคลับน้องหญิงเพชรบ้านแพงนะผม
ค่ะเตรียมผ้าห่ม
เตรียมผ้าห่มมา
นี่ไง
โอ้โห present อีกนะครับทุกคนดู นี่ <laughs> มาดูคายอ้อต้องพกผ้าห่มมา
อ้อ
นี่ ไม่คือถ้าสมมติว่าผีมาก็คือเอาขึ้นมาอย่างนี้เลย <laughs> ทำไมถึงอยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคุณพี่
ก็
ก็คือเหมือนกับว่าเราเหมือนเราตั้งใจอะค่ะ เพราะว่าเราติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานาน แล้วลูกสาวเราแสดงด้วย นี่คือดวงใจที่สุดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เห็นความตั้งใจของบอสโจของอุ๋งอิ๋งด้วยใช่ไหมครับ
ของทีมงานนักแสดงทุกคน ก็คือเรา ความตั้งใจเราเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไง คายอ้อคายอ้อโอ้โห มาเยอะมาก
รอบนี้
ขอให้ทุกท่านนะคะชมภาพยนตร์อย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการชมหนังเรื่องนี้เราลืมไปว่า
สุดยอดมากค่ะพ่อโจ
ดีมากเลิศ
ดีมากเลิศเลย
ระทึกมาก
ระทึกมากโอ้โห
เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกครับวันอาทิตย์พร้อมครอบครัวครับ
โอ้โห
สนุกมากเลยค่ะ
นี่
น่ากลัวมาก
คายอ้อคายอ้อคายอ้อสนุกค่ะ
สนุกดีค่ะ
น่ากลัวสุด
ๆ
คายอ้อคายอ้อม่วนครับบ่ผิดหวังครับผม
สุดยอดมากเลยครับผม
สุดยอดมากครับ
สนุกมากครับ ได้ลุ้นได้ลุ้นตลอดเลย
ขอบคุณครับ
แบบจบแบบรู้เรื่องครับ
โอเคครับ
สนุกมาก
นี่
สุดยอดมากค่ะพ่อโจ ชอบมาก
สนุกมากค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ครบรถนี่จะดูอีกรอบหลังจากจบแล้วหนึ่งรอบ ขอ3คำให้คายอ้อหน่อยครับ
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากระทึกมากใช่ไหมครับ ขอบคุณครับทุกคน
โอเค โอเค